ตอนนี้แม่ลูกมาถึงตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วนะครับ เหนื่อยกันมากๆ
สบาย
ของชอบนะครับผม นายกำลังเลือกดูกระเป๋านะครับ อันนี้คนป่วยกำลังเลือกของนะครับ
ต้องช็อปถึงจะหาย
คุณแม่เห็นอะไรสักอย่าง คาดว่าน่าจะอร่อย พืชสวนครัวรั้วกินได้หรือเปล่า ทำบุญนะครับ
ห้าธันวานะครับเชิญนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับเชิญนะครับ
ไม่เดินดูใช่ไหมแม่ไม่เดินดูใช่ไหม
ก็ก็หาโต๊ะกันแล้วไงเดี๋ยวเรา
โทษนะครับโทษครับ
ดูซะก่อนตลิ่งน้ำตลาดชัน ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ข้างบนเป็นทางรถไฟ
พันไปนะครับที่มีเศษห้าสิบป่ะครับ ทอนได้แปดร้อย
เอาน้ำเปล่าสองลัง
อาหารมื้อนี้น่าอร่อยมากก็บอก ต้องลงอินตาแกรม อาหารของเรามื้อนี้นะครับสเบอร์ห้าร้อยกว่าบาทเอง ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปแม่ลูกและฝรั่งลงเรือกันนะครับ โอ้เรากำลัง
Sit in the middle. Sit in the middle, please. Middle, middle, middle.
โอเค
คุณหนูนั่งมาคนเดียวหรือเปล่าคะคุณแม่ดูแลหน่อยนะคะอย่าให้ยืดหน้าหัว น้อง วัดแรกนะคะวัดข้างหลวงนะคะวัดเก่าแก่สองร้อยปีนะคะท่านก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะริมคลองฮัลโหล Friendship Wood Press the house.
เปล่าวิจำหน้าเขาได้เปล่า อืมถึงแล้วนะครับ บ้านศิลปิน อาร์ตบรรยากาศภายในบ้านศิลปินนะครับ
ได้เลยครับเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวได้ชมกันครับ สักครู่สักครู่อ่ะให้ไปพักก่อนนะครับ
คุณหญิงเจ้าค่ะคุณหญิง คุณหญิงเจ้าค่ะ นางมุกแกอะไร
คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนตาน้ำใจเหมือนกัน มองชายคาน้ำฝนหยดมา บ่ายเบนนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกัน
Culture. We present with one of the most popular characters named Hanuman Chan Samorn.